ฮัลโหลสวัสดีค่ะ เพจแหม่มมูต้องมนวันนี้นะคะแหม่มจะมารีวิวไพ่ออราเคิลชุดใหม่ของสำนักพิมพ์นิมิต ซึ่งสำนักพิมพ์นิมิตได้แบบ เปลี่ยนแปลงรูปแบบ กล่องไพ่นะคะ มีความแบบโอ้โหหรูหราอลังการงานสร้าง แล้วก็ที่สำคัญเซตนี้จะมีทั้งขอบทองกับขอบไม่ทองด้วยนะคะ อันนี้เป็นชุดเลขศาสตร์นะคะออราเคิลเนาะ นี่นะคะ สวยงามมากตัวหนังสือคล้ายๆนี่เลยแฮร์รี่พอตเตอร์เลยทุกคน เลขศาสตร์นะคะ นี่สวยงามมากนี่คือ คือรอบนี้สำนักพิมพ์นิมิตทำได้ดีมากๆนะคะแหม่มแหม่มยอมรับเลยว่ารอบนี้สำนักพิมพ์ทำออกมาได้ดี แล้วก็ราคาคือจับต้องได้มากๆนะคะ รูปแบบกล่องเอยอะไรเอยมีความมีความเขาเรียกว่า ใส่ใจแล้วก็ทันสมัยมากขึ้นนะคะ กล่องเกิ่งอะไรคือดูดีมากนะรอบนี้นะ ต้องยอมรับเขาเลยนะคะ แล้วก็อยากให้สำนักพิมพ์นิมิตพัฒนา แบบนี้อีก ไปแบบนี้อีกเรื่อยๆเลยนะคะทุกคนไพ่ของสำนักพิมพ์นิมิตแหม่มค่อนข้างมีหลายตัวนะคะ มีหลายตัวอยู่นะ อ่ะมาดูกันเลย ว้าว ว้าวทุกคน ข้างในกล่องเขาจะมีลวดลายด้วยนะ อ่ากล่องฝาจะเป็นแบบฝาเปิดแบบนี้ แล้วก็ตัวกล่องจะมีลวดลาย เอ่อ ผิวสัมผัสของกล่องจะมีความแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เออมันจะมีความแบบ เป็นเหมือนเนื้อผ้า แบบเนี้ย เห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหม แสงมันบังนะมันหามุมแสงก่อน แสงมันสะท้อน มันจะมีความแบบเป็นแบบ คือสวย ผิว ผิวสัมผัสคือดีมากนะ คือแข็งแรงมาก แล้วก็ตัวหนังสือฟอนต์ฟอนต์เอออะไรเออ คือแบบ ข้างในก็จะมีแบบโลโก้เป็นปั๊ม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 สวยมาก กล่องคือผ่าน กล่องให้สิบเต็มสิบนี่ แล้วมีเป็น โลโก้พิมพ์ทองของแท้แบบนี้ด้วยนะ เออห้ามลอกเลียนแบบนะจ๊ะ ของแท้นะจ๊ะ อืม อะไรประมาณนี้นะ เออแหม่มไม่ได้ดูว่ามี number กล่องไหม แต่ว่าไอ้ตรงนี้มันจะเขียนว่าศูนย์แปดศูนย์ นะคะ ตรงนี้เขียนว่า เค ศูนย์ศูนย์แปดศูนย์ ไม่แน่ใจว่าเป็น number กล่องหรือเปล่านะ สยาม Oracle and Big Sale เขาเขียนตรงนี้นะคะ ว้าว เลขศาสตร์สยาม Oracle and Big Sale นะ แล้วก็ภาพจะเป็นออกแนวแบบ เมืองนอกเมืองนอกหน่อยเนาะ ศิลปะในการใช้ ข้างนี้ก็จะเป็น พญานาค หรือมังกรไม่แน่ใจ อ่ะ มาดูด้านในกันค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ ด้านในอันนี้กล่องนะ กล่องคือสวยมาก ไม่ผิดหวังเลย ไม่ผิดหวังเลยนะคะ นี่กล่องมีความสวยงามนะคะ อ่ะ มาดูตัวคู่มือ คู่มือมีความหนา หนาเลย นะคะ คู่มือหนา แล้วก็เยอะมากนะคะ คู่มือเยอะมาก ข้างในจะเป็น เอ่อเขาเรียกว่าคู่มือแบบ สีดำนะคะขาวดำนะคะไม่ได้มีไม่ได้เป็นสีนะคะด้านในเป็นขาวดำนะคู่มือหนาหนาว่า คือได้รายละเอียดในการทำนายนี่คือดีดีมากๆเลยนะคะขออภัยนะถ้าเกิดว่าด้านนอกมันมีเสียงนะเขาน่าจะทำอะไรสักไพ่ทั้งหมดเจ็ดสิบเก้าใบนะคะเจ็ดสิบเก้าใบแต่ความหมายรู้สึกจะใช้ความหมายสองฝั่ง นะใช้ความหมายสองด้านนะคะนี่นะคะนักเดินเรือเรือสำเภาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีจุดให้เราแบบโฟกัสว่าเบอร์สิบสี่ตัวเลขหมายถึงสิบสี่ หนึ่งสี่สี่หนึ่งด้วยความที่เป็นเลขศาสตร์ใครที่เก่งในเรื่องของศาสตร์ตัวเลขนี่ก็จะสามารถทำนายได้ได้ได้อารมณ์ในการทำนายมากขึ้นนะคะขอบสีทองจึ้งๆกันไปเลยเพื่อนๆรอบนี้สำนักพิมพ์นิมิตคือทำถูกใจมันมากขอบทองคือสวยโอ้โห สมกับการรอคอยนะคะด้านหลังก็จะเป็นแนวอาร์ตอาร์ตแบบนี้เป็นเหมือนคล้ายๆ เลขแปดก้นหอยนะคะเป็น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 วนๆไปแบบนี้นะ เป็นวนๆไปอย่างนี้แล้วก็ขึ้นมาแล้วก็เป็นไปอย่างนี้ฟืบอย่างนี้นะคะ สวย สวยมากนะคะเพื่อนๆ อือฮึ เห็นไหม นะคะหนาหนาอาราเคิล ปกตินะคะ ตัวหน้าไพ่อันนี้เป็นหมายเลขหนึ่ง หรือเปล่า ไม่ใช่ ไม่ใช่หมายเลขหนึ่ง อันนี้ไม่มีตัวเลข แต่จะเป็นสัญลักษณ์ของ ปีนักษัตรนะคะอันนี้จะเป็นปีกุลแน่ๆเลยอันนี้เป็นปีจอจะมีสัญลักษณ์ของปีนะคะใครที่สามารถที่จะทำนายในปีนักษัตรได้ชวดฉลูขาลเถาะมะโรงมะเสงมะเมียมะแมวอกละกาจอกุลก็สามารถที่จะแบบเอาความหมายของของไพ่เข้ามาใส่ในนี้ได้นะคะ ด้านคือคือไพ่เนี่ยถ้าเกิดดูกลับหัวกลับอย่างนี้ก็จะสามารถทำนายได้สองฝั่งนะคะถ้าดูด้านนี้ก็ทำนายด้านนี้ถ้าไพ่มันขึ้นด้านนี้ก็ทำนายด้านนี้นะคะทำนายได้สองความหมายนะเรามาดูหน้าไพ่ไปพร้อมๆกัน อันนี้เป็นกุลแล้วละหนึ่งเป็นผู้หญิง อันนี้ก็จะเป็น ปีจอนะคะปีจอก็จะเป็นออกแนวแบบนักดับเพลิงทหารหญิง อะไรประมาณนี้นะคะอันนี้ก็จะเป็นพ่อครัวนะปีกุลนะ อือฮึ อ๋ออันนี้จะเป็นปีนักษัตรมันอยู่ข้างหลัง เดี๋ยวแหม่มจะไล่จากข้างหน้าก่อนละกันโอเค ไพ่ใบแรกก็จะเป็นเบอร์ศูนย์ศูนย์นะคะศูนย์ศูนย์ก็จะเป็นเหมือนนักอวกาศเอ่ยอะไรเอ่ยนักเดินทางเอ่ย คล้ายๆ The Fool เนาะอ่ะศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์นะคะศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ก็จะปีความหมายเป็นแบบคนขายผลไม้แล้วก็ออกคำสั่งเจ้ากี้เจ้าการเป็นเป็นเนี่ยนะเท้าแขนแบบลายดูแบบออกคำสั่งนิดๆสองศูนย์ศูนย์สองนะคะคล้ายๆ The Moon นะศูนย์สองสองศูนย์แล้วก็เหมือนคล้ายๆแบบมีความรักกับอะไรอย่างนี้รอคอยคนโสดกับคนไม่โสดอะไรประมาณนี้แหละ เออนี่สามศูนย์ศูนย์สาม เจ็บปวดไม่สบายพวกงานเกี่ยวกับเครื่องจักรกลมันมันความหมายดี หน้าไพ่ความหมายดี ตีโจทย์ง่ายทุกคนใครที่เป็นสายเลขศาสตร์นะคะต้องมีไว้ในครอบครอง สี่ศูนย์ศูนย์สี่ ก็จะเป็นแบบ ฮารุฮาราชอบกระเป๋าแบรนด์นงแบรนด์เนมเอ่ยอะไรเอ่ยนะคะพ่อค้าแม่ค้าแม่ขายต่างๆพวกนักขายเก็งกำไรต่างๆห้าศูนย์ศูนย์ห้า อืม ช่างถ่ายรูปอ่าชอบพูดชอบสอนชอบสั่งชอบแนะนำ guideline อะไรต่างๆนะคะหกศูนย์ศูนย์หกมันไปเร็วๆนะไพ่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 ความหมายง่ายมากแล้วก็ตีตีความหมายได้ดีมากๆนะหกศูนย์ศูนย์หกนะคะใครที่รู้ศาสตร์ตัวเลขก็สามารถที่จะใส่ความหมายเพิ่มเข้าไปนะคะเอ่อเหมือนแม่ไม้เนาะแม่ไม้กับกับสาวโสดอะไรอะไรอย่างนี้นะคะ เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดอ่ะคงแก่เรียนชอบอ่านหนังสือชอบคิดมากชอบเก็บเรื่องราวอะไรต่างๆก็ว่าไป อันนี้ก็จะเป็นศูนย์แปดแปดศูนย์นะคะ เก้าศูนย์ศูนย์เก้านักปฏิวัตินะคะนักปฏิวัตินะ เดี๋ยวขออนุญาตเช็ดอ่ะค่ะต่อไปก็จะเป็น ทำไมไพ่ไม่ชัด แป๊บนึงนะคะ เรารู้สึกว่าเขาแบบไม่โฟกัสอะไม่รู้เขาโฟกัสอะไร เอออ่ะ อืม นะนี่ นะคะอันนี้ ก็จะเป็น หนึ่งหนึ่ง ราชาโชคความสำเร็จนักวิทยาศาสตร์เอ่ยอะไรเอ่ย นะคะ อันนี้ก็จะเป็น สองหนึ่งหนึ่งสอง นะคะ อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งสาม สามหนึ่ง หนึ่งสี่สี่หนึ่งได้หมดนะคะ นักเล่นหุ้นนักเก็งกำไรนักเดินทางนักเดินเรือ นี่นะคะ หนึ่งห้านะคะ อ่ะหนึ่งหก หนึ่งเจ็ดสวยมากนะไพ่แบบมันชอบไพ่ชุดนี้มากๆเลยนะคะ หนึ่งแปดแปดหนึ่งนะหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งได้หมดนะคะชัยชนะ เอ่อปลดล็อก ทุกสิ่งทุกอย่างอะไรเงี้ยปลดล็อกโชคช่วยแรงบันดาลใจอิสรภาพเสรีอะไรต่างๆด้วยนะอิสรภาพด้วยนะคะสองสองโหสองสองนี่ต้องเป็นนักวิจัยปะเนี่ย เออนะคะสองสามนะ โหไพ่ไพ่ความหมายดีสื่อความหมายเข้าใจง่ายมากนะคะ แล้วก็ไพ่ไม่ไม่ค่อยรกเท่าไหร่ อืม อย่างนี้นะคะ เป็นเกี่ยวกับความหมายของตัวเลขเลขเลยนะคะเพื่อนๆเขาจะเอาความหมายของเลขอะมาแปลเป็นภาพให้เราเข้าใจได้ง่ายขึ้น ด้วยนะ ก็ไปแบบเร็วๆ เก้าสองสองเก้า อันนี้เป็นใส่ชุดธงชุดไทยเนาะ อืม อันนี้น่าจะเป็นแบบ นักมวยปั้มเหรอ นักออกกำลังกายหรือไม่แบบ อ่า นักออกนักกีฬาค่ะ อ่า อันนี้ก็ออกแนวนี่นะ magician นะ ห้าสามสามห้านะ ออกแนว magician นิดนึงนะ อ่า อันนี้อะไร อ๋อ YouTube แบบแบบ เป็นไกด์ เป็นแบบแนะนำแนะแนวอะไรอย่างนี้เนาะ หกสามสามหก เกี่ยวกับว่าทำเกี่ยวกับว่าไลฟ์สดทำอาหารอะไรแบบนี้เนาะ ว้าว อันนี้นะคะ เครื่องรางของขลังสายปฏิบัติต้องมาละ สามแปดเนี่ย สามเก้า สี่สี่ ค้าขายพวกนัก ออกแบบ มีรูปช้างด้วยนะ ไพ่แต่ละใบเขาจะมีสัญลักษณ์ อันนี้เป็นสัญลักษณ์ เขาจะมีสัญลักษณ์ตรงนี้นะคะ ต้องไปดูในคู่มือนะคะ ว่าสัญลักษณ์ อย่างอันนี้เป็นถ้วย เหมือนถ้วยชิงแชมป์อะค่ะ อย่างอันนี้เขาจะเป็น เหมือน เขาจะมีสัญลักษณ์ตรงนี้นะ เนี่ยตรงนี้ ตรงนี้จะมีสัญลักษณ์ เนี่ยจะมีสัญลักษณ์ตรงนี้ด้วยนะ อันนี้เป็นรูปช้าง ไม่รู้ว่ามีความหมายอะไรหรือเปล่า อันนี้จะเป็นเหมือนเครือ เครือต้นไม้ อันนี้เป็นบ้าน อ่า น่าจะเป็นเหมือนคล้ายๆเล่นแร่แปรธาตุไหมอันนี้เนาะ น่าจะเป็นเหมือนเล่นแร่แปรธาตุ อันนี้ก็จะเป็น ห้าสี่ เหมือนพ่อแม่มาลิงมาลี อันนี้ความสำเร็จจุดเริ่มต้นอะไรต่างๆเนาะ โอ้ย ไพ่สวยมากนะ แต่ก็ยังแต่ว่าสำนักพิมพ์นิมิตก็ยังจะคงคอนเซปต์ของเอกลักษณ์ตัวหน้าไพ่นะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะให้ดูตัวที่เป็นชุดที่ได้มานะคะ อัน อันนี้ก็จะเป็นของสำนักพิมพ์นิมิตเหมือนกัน จะเป็นศรัทธาปาฏิหาริย์ ตัวนี้เหมือนมันยังไม่ได้น่าจะยังไม่ได้รีวิวในศรัทธาปาฏิหาริย์ก็จะเป็นเป็นของสำนักพิมพ์นิมิตเหมือนกัน แล้วก็จะเป็นของอันนี้โชคดีมีสุข ซึ่งลักษณะเขาเรียกว่าศิลปะในการวาดภาพของของนิมิตก็ยังจะคงเอกลักษณ์ลายเส้น แบบเดิมๆอยู่ คงลายเส้นเดิมๆประมาณนี้เนาะ อืม นะคะ อันนี้อะไร อันนี้เป็นหกห้าห้าหกนะคะ เป็นเรื่องของครอบครัว การช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ การอยู่เป็นหมู่คณะ <laughs> การอยู่แบบครอบครัวใหญ่อะไรประมาณนั้นน่ะ นี่ โอ้ หน้าไพ่สื่อสารได้ดีมาก พลังงานดีมาก พลังงานดีจริงๆ ผมยอมรับว่าไพ่ชุดนี้เป็นไพ่ที่แบบตัดสินใจไม่ผิดเลยจริงๆนะคะ โอ้ชอบ เพราะว่าอย่างตัวศรัทธาปาฏิหาริย์แบบว่าความหมายมันความหมายมันไปยากอะค่ะ ความหมายมันเล่นยากไปนิดนึง แต่ว่าถ้าใครที่ใช้คล่องๆก็อาจจะ แต่ว่าแหม่มก็ยังไม่ได้ลองศึกษาความหมายจริงๆจัง เพราะว่าไพ่ศรัทธาปาฏิหาริย์ผีเยอะมาก ผีที่เราไม่รู้จักเยอะมาก ผีบก ผีทำนบ อะไรประมาณนี้มันเป็นความหมายมันค่อนข้างต้องจำ แล้วก็ เออมันจะ เขาเรียกว่ามันจะต้องใช้ ใช้ทำนายเฉพาะเจาะจงอะค่ะ ในความคิดของแหม่มนะ อันนี้อะไร อันนี้เป็นหกเก้าเก้าหก การจัดสวนจัดดอกไม้ การปลูกต้นไม้ การเพาะปลูก การเป็นนักร้อง มีคนชื่นชม มีคนให้ เอ่อ เขาเรียกอะไร มีแฟนคลับ อะไร มีชื่อเสียงอะ พูดง่ายๆนะคะ เจ็ดเจ็ดนี่น่าจะเป็นสายอะไรเนี่ย พ่อหมอ สายมูเตรู มูเตรูแบบ แบบอะไรแบบทันสมัยขึ้นมาหน่อยนะคะ การสื่อสารนับรูปจดหมาย อันนี้เป็นนี่การจับมือ การจับมือกันกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ การร่วมมือระหว่าง ตัวผู้ดูกับกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วมันจะไปแบบเร็วๆนิดนึงนะสำหรับใครที่จะดูหน้าไพ่ อันนี้เป็นธนูและเป้าหมายแบบนักยิงโดนฆ่าโดนอะไรฆาตกรรม เอ่อ พวกเจ้าพ่อต่างๆ ตรงนี้น่าจะมีความหมายนะคะ แล้วเดี๋ยวแหม่มขอใช้เวลาในการศึกษาไพ่นิดนึง อันนี้ก็เราก็ดูหน้าไพ่กันไปเพลินๆก่อน ตามความเข้าใจแรกเริ่มนะ อันนี้เริ่มเปลี่ยนแล้วนะ อันนี้เริ่มไม่ใช่ตัวเลขแล้วนะทุกคน นี่ตั้งแต่ไพ่ใบนี้มา อันนี้น่าจะเป็น เอ่อ เขาเรียกว่าราศีแล้ว พวกราศีสิงห์ ราศีกรกฎเนี่ย ราศีคนคู่ อ่ะ เนี่ย พวกเป็นราศีแล้วก็จะมีพวกราศีด้วยนะ ราศีนี่อะไร นี่ เป็นพวกราศีแล้วนะคะ นี่ราศีตุลแน่นอนเลย มีสัญลักษณ์ตาช่างแบบเนี้ย ตุลแน่นอนนะคะ ราศีตุล อันนี้อะไรกรกฎแน่นอนเลยนะคะ มีแมงป่อง อันนี้น่าจะเป็นราศีธนูนะคะ อันนี้น่าจะเป็นราศีอะไรนะพี่เป็นแพะจำไม่ได้นะคะ นี่ก็จะเป็นมันจะมีเขาจะมีสัญลักษณ์ตรงนี้ สัญลักษณ์ของของของราศีนะ นี่ก็จะเป็นปีนักษัตรเนี่ยปีชวดละที่เมื่อกี้เราดูชวด อ่าก็จะมีหนึ่งนะตรงนี้หนูชวด อ่ะฉลู ขาน เถาะ มะโรงมะโรงเป็นรูปพญานาค เป็นพญานาค เป็นมังกร นี่งูเล็กมาเสงมาเสง นี่ปีมะเสง ปีม้า การแข่งขันนะคะการแข่งขันที่ใช้ความท้าทาย อืม ไพ่สวยไพ่สวยโอ้ยนี่เป็นรูปเป็นรูปทำไมต้องมีรูปยักษ์อะทำไมปีวอกมียักษ์ด้วยอะเพราะอะไร ลิงเหรอ มีมีรูปลิงแล้วก็จะมีเป็นรูปของยักษ์นะคะแต่ทำมียักษ์เนี่ย อันนี้แหม่มไม่แน่ใจนะ ว่าว่าไปเกี่ยวเนื่องอะไรกันยังไงนะไก่ไก่กุ๊กกุ๊กนะคะหมา แล้วก็สุดท้ายปีกุลก็จบแล้วสำหรับการรีวิวไพ่เลขศาสตร์ออราเคิลของสำนักพิมพ์นิมิตนะคะใครที่แบบ กำลังดูอยู่ว่าจะสั่งไหมแต่รู้สึกว่าทางสำนักพิมพ์ตอนนี้เขาจะปิดปิดรับ pre-order ไปแล้วนะคะอาจจะต้องรออีกอีกรุ่นหนึ่งนะอันนี้แหม่มได้มานะคะขอบทองสวยงามมาก ไปละค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ